วันนี้เราจะมาส่ง พัสดุแต่นี้เขียนขาวๆไว้นะ พัสดุที่บอกว่าอะไรนะไอ้ส่งฟรีส่งฟรีอะ ที่มันเป็นอะไรนะ Speedy อะไรของเขาอะ ส่งฟรีเดี๋ยวเราจะเอามาส่งกันวันนี้ป่ะ เรามาดูกันว่าส่งยังไง หาบิลก่อนต้องใช้บิลเซเว่นมันจะมีบิลเซเว่นที่บอกว่าส่งฟรีนะครับมันจะมีสิทธิ์ส่งฟรีนะเนี่ยส่งฟรี วันนี้เราจะส่งไปสาขาของไปนะ ข้างในก็เป็น เขาเรียกว่าของอะไปบอกจะรีวิวอะไรเรามาส่งดูบอกว่าของชิ้นนี้ก็นี่ไม่เป็นพันนะมาลองดูว่าผ่านไหม
ใช้บัตรประชาชน
อ๋อใช้บัตรประชาชนด้วยอ๋อโอเคต้องมีบัตรประชาชนเขาบอกให้เสียบเลยใช่ไหม
เตรียมเลยครับพี่
โอเคนำบัตรออก กดปุ่มยืนยันถ้าเกิดใช้ได้จริงเนี่ยต่อให้มีค่าบริการเนี่ยถือว่าเป็นค่าบริการที่ถูกมาก
ค่ะจะส่งไปทางเซเว่นไหนจ๊ะ
มีนัมเบอร์ไหมครับ
04925เขียนผู้ส่งกับผู้รับ
ใช่ค่ะสักครู่นะจ๊ะ
วันนี้ อ๋อ
ว่างครับลูกค้า
เขียนผู้ส่งกับผู้รับ
ใช่
ก็คือผู้ส่งก็คือผมก็เขียนมุมนี้
ใช่
ผู้รับก็ตรงนี้เหมือนเดิม
ใช่
ชื่อที่อยู่ป่ะหรือชื่อแค่เบอร์โทร
หนูขอบาร์โค้ดด้วยค่ะชื่อที่อยู่ด้วยเลยจ้า
ชื่อที่อยู่อ๋อชื่อ
ใช่แล้วก็วงเล็บรหัสร้านเซเว่นนะคะ
อ๋อก็คือที่อยู่ที่อยู่เขาเลยเนาะอ๋อโอเคก็เขียนชื่อที่อยู่แล้วก่อนผู้ส่ง
ใช่
เรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้ก็เดี๋ยวส่งครับ
ค่ะขอบคุณนะคะโอกาสหน้าเชิญใหม่ค่ะ
อันนี้เรียบร้อยแล้วแค่นี้แล้วก็มีอันนี้ใบนี้อยู่เดี๋ยวก็เข้าไปตรวจกันว่ามันอยู่ไหนยังไงเดี๋ยวไปดูบ้านไปกันไป
เดี๋ยวจะออกไปรับพัสดุนะฮะมีข้อความส่งมาจากทาง 7-11 นะฮะว่าพัสดุของคุณได้มาถึงแล้ว ไม่รู้ว่าตาโบส่งอะไรมาให้เหมือนกัน รู้แค่ว่าเทปนี้นะฮะเป็นการทดลองการส่งพัสดุฟรีที่ทาง 7-11 เนี่ยเขาจะแถมสิทธิ์ในการส่งพัสดุฟรีเนี่ยในท้ายใบเสร็จใช่ไหมเราสองคนก็เลยทดลองใช้บริการดู เดี๋ยวไปดูกันว่าการรับพัสดุที่ 7-11 เป็นยังไงนะฮะสวัสดีครับมารับพัสดุอะฮะ รับพัสดุ
พี่อ่านคะ อันนี้เราต้องสแกนจ่ายอะไรให้ลูกค้า
ลูกค้ากด OTP 5 หลักที่แล้วจาก SMS ครับผม
ห้าหลักใช่ไหม โอเคมี OTP ด้วย
บาร์โค้ดสแกนบนกล่องอุ้ยแม่ เรียบร้อยครับ
ครับแค่นี้เรียบร้อยแล้ว
เรียบร้อย
โอเคขอบคุณครับ
เข้านำจาก
โอเคเรียบร้อยได้พัสดุมาแล้วเดี๋ยวไปสรุปกันที่บ้านแล้วกัน พอดีมาคนเดียวมันถ่ายลำบากกลับมาถึงบ้านแล้วนะฮะอันนี้คือพัสดุที่ไปเอามาเมื่อสักครู่นี้นะครับเดี๋ยวมาดูซิว่าตัมโบ้มาส่งอะไรมาให้จะได้เป็นการเช็คความเสียหายไปในตัวนะฮะว่าการขนส่งของ SpeedD ของ 7-Eleven เนี่ยนะที่ตอนนี้เขามีแคมเปญให้เราอยากส่งของกันเหลือเกินเนี่ยแล้วส่งฟรีด้วยในช่วงนี้นะครับ คุณภาพของการขนส่งพัสดุพวกนี้มันโอเคไหมแต่ไอโบก็ห่อมาดีอยู่เหมือนกันนะ เดี๋ยวลองแกะดูซิมันส่งอะไรมาให้ เป็นถุงไว้ให้ เฮ้ย รู้แล้ว คือมันเป็นของที่ผมเคยจะขอยืมมาหลายทีแล้วว่าจะเอามาทำรีวิวนะฮะ อันนี้เป็น Capture Camera Clip นะฮะ ของ Peak Design นะฮะ คือผมยืมมาตาโบมาเพื่อจะมารีวิวเปรียบเทียบกับยี่ห้อหนึ่ง ก็ไม่คิดว่ามันจะส่งมาแบบนี้เหมือนกัน โอเคไม่เป็นไร เดี๋ยวเทปหน้าค่อยว่ากันแล้วกัน และวิธีการส่งพัสดุทาง 7-11 ก็ตามที่เห็นไปนะฮะ เผื่อใครสนใจใช้บริการนะฮะ ซึ่งตอนนี้เขายังให้ใช้ฟรีอยู่นะ เพียงแค่นำโค้ดท้ายใบเสร็จที่เขาเขียนว่าได้รับสิทธิ์ส่งพัสดุเนี่ยไปลองใช้งานกันดูนะฮะ ถ้าเห็นว่าข้อมูลตรงนี้ก็เป็นประโยชน์ดียังไงก็รบกวนอย่าลืมแชร์ต่อให้เพื่อนๆได้ชมกันนะฮะ และก่อนจากกันยังไงก็รบกวนกดไลค์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ และถ้าใครที่ยังไม่เคยกดติดตามพ่อบ้าน Station นะฮะ ยังไงก็รบกวนฝากกดติดตามกันด้วยนะครับ และเทปหน้าจะมีอะไรให้รับชมอีกยังไงก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ